ข่าวดีวันที่9ธันวาคมนี้รัฐแจกเงินสดสูงสุดคนละ1,000บาทโอนให้พร้อมกันทั่วประเทศกดเงินสดใช้ได้เลยเงินอะไรดูด่วนสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่9ธันวาคมนี้ทางรัฐบาลก็จะทำการจ่ายเงินให้พร้อมกันทั่วประเทศซึ่งก็จะได้รับสูงสุดถึงคนละ1,000บาทและสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ส่วนจะเป็นเงินอะไรและใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างไปฟังรายละเอียดกันค่ะเงินเยียวยากลุ่มเปราะบ,บางในเดือนธันวาคม2565โอนเข้าบัญชีให้ในวันที่9ธันวาคม2565 ซึ่งก็จะได้รับอยู่3มกลุ่มหลักๆด้วยกันก็คือเงินอุดหนุนบุตรเงินผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการซึ่งแต่ละกลุ่มรับเงินช่วยเหลือคนละกี่บาทพร้อมกับอัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางในปีงบประมาณ2,566มาให้พ่อแม่ที่น้องได้รับชมรับฟังด้วยค่ะวันที่9ทธันวาคม2565กลุ่มเปราะบางรับเงินช่วยเหลือเยียยาประจำเดือนธันวาคม2565 โดยกลุ่มเปราะบางมีอยู่3กลุ่มซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มที่1คือเงินอุดหนุนบุตรเดือนละ600บาทได้รับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6. ขวบเด็กที่ได้รับสิทธิ์คือครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน1 0 0 0 0แบาทต่อคนต่อปีรับเงินอุดหนุนจํานวน6 0 0บาทต่อเดือนต่อไปเป็นกลุ่มที่2คือเงินเบี้ยความพิการเดือนละ800บาทอายุต่ำกว่า18ปีได้1,000บาท ผู้พิการอายุ18ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน800บาทส่วนผู้พิการอายุต่ำกว่า18ปีรับเบี้ยยังชีพคนพิการจำนวน1,000บาทต่อไปกลุ่มที่3มคือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ6 0 0ถึง1,000บาทจ่ายเป็นขั้นบันไดดังนี้อายุ6 0ถึง69ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน600บาทอายุ7 0ถึง79ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน700บาท อายุ80-89ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน800บาทอายุ90ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน1,000บาทสำหรับปฏิทินการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางประจําปีงบประมาณ2,566ตั้งแต่เดือนธันวาคม2,565ถึงเดือนกันยายน2,566เดือนธันวาคม2,565จ่ายวันศุกร์วันที่9ธันวาคม2,565 เดือนมกราคม2566จ่ายวันอังคารวันที่10มกราคม2566เดือนกุมภาพันธ์2566จ่ายวันศุกร์วันที่10กุมภาพันธ์2566เดือนมีนาคม2566จ่ายวันศุกร์วันที่10มีนาคม2566เดือนเมษายน2566จ่ายวันจันทร์วันที่10เมษายน2566 เดือนพฤษภาคม2566จ่ายวันจันทร์วันที่10พฤษภาคม2566เดือนมิถุนายน2566จ่ายวันศุกร์วันที่9มิถุนายน2566เดือนกรกฎาคม2566จ่ายวันจันทร์วันที่10กรกฎาคม2566เดือนสิงหาคม2566จ่ายวันพฤหัสบดีวันที่10สิงหาคม2566 เดือนกันยายน2566จ่ายวันศุกร์วันที่8กันยายน2566หากพ่อแม่พี่น้องมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเงินกลุ่มเปราะบางทั้งเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลทั้งหมดได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนพมโทรหน0่งตลอด24ชั่วโมงสำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ